ทอดไก่ข่อยก็แถมข้าวให้เจ้าอีก
<laughs> แบบนั้นว่าอันนี้กองละ10บ่ ทั้งน้องทรายเลยนะ ไปเลยเพิ่นว่า
มาบ้านโคกใหญ่เมือง
อุทุมพร
อุทุมพรมาอุปโมทนาต่อยอดปิดยอดก่อสร้างพญานาคใหญ่อีก 50,000 กีบสาธุ ฮะ
กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอดเนาะอ่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วกับช่องสาวบุญมาบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยมาพ้อกันมื้อนี้เนาะสาวบุญลงมา งานพี่น้องเอ้ยงานบุญแข่งเรือเนาะอยู่สะหวันนะเขตพี่แหละ ว่าสิข้ามไปทางมุกดาหารพี่น้องเอ้ยบุญบ่ฮอดยอดบ่เกี่ยวก็ได้อยู่แต่สวรรค์เนาะมื้อนี้สาวบุญมามื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องเลาะเที่ยวเบิ่งในงานว่าสิมีคนน้อยคนหลายส่ำใดเนาะสาวบุญก็บ่ได้ลงมาแต่โดนแล้วพี่น้องเอ้ยหลายปีได้แหละบ่ได้ลงมางาน เทศกาลหรือว่าออกพรรษางานบุญแข่งเรือประจำปีเนาะ ไปพี่น้องเพื่อเป็นการเสียเวลาสิพาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อเนาะ ไป เด้อพี่น้องเอ้ยโอ้ โหพระเจ้าขายบังคลาม ใส่ลายอยู่เนาะ มามื้อนี้ก็มากับสาวนวลชวนชื่นพี่น้องเอ้ยสาวนวลสายลุยเนาะ โอ้เพิ่นขาย วันนี้สาวบุญก็บ่ได้ออกไปทางอื่นเนาะหรือว่าข้างนอกหรือว่าทางบ้านน้องไอเดียหรือว่าหยังพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาเที่ยวงานสะก่อน ว่าสิมีคนน้อยคนหลายปานใดก็ไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ ไผเด้นั่งอยู่ทางในคือคุ้นๆแท้ บ่โอ้ คุ้นๆหน้าแท้อันนี้ โอ้สาวมกบ่ทาผู้
มาแต่ทางไหนเจ้าน่ะ
น้องเพิ่น ฮะ
มาแต่ทางไหนมื้อนี้
ข่อยเห็นเจ้าคุ้นๆข่อยก็เลยแวะเข้ามายังมาขายของบ่
นี่แล้วหาเงินเติมมันแล้วมื้อนี้
โอ้ โอ้โอ้โอ้
เนาะสามมุก
มียัง
พอดีได้เจ้ามาแล้วไผเจ้า
ฮะ
อุดหนุนช่วยก่อนแน่เด้อ
เจ้าขายทอดไก่บ่คือไก่ทอด
ไก่ทอด
อ๋อ <laughs> ป้าเป็นแม่ค้าสาวขายพี่น้องเอ้ย
ไก่ทอดทอดไก่
มากับสาวนวลสายลุยบุกมา
มาสองคนบ่เจ้านำ
แม่นมาสองคน
ลุยสมซื่อได้
นี่ผมซื้อ
ข่อยน่ะบ่ได้จักทางข่อยรับตาขี้ข่อย
โอ้ใช่รถเจ้าจอดไปใช่ไหม
จักบ่จักน้ำสาวนวล
ไปทางไหนก็ไปเพิ่นว่า แนมอย่าให้ดวงทีบเด้อเพิ่นว่า
เออ
อย่าดวงแน่เพิ่นว่า
เจ้าไว้ใช้รถเฮา เจ้าจื้อบ่
เข้าทางเข้ามาแรกๆเลย
บ่จื้อฮอดหม่องรถอยู่เดี๋ยวนี้
เจ้าคือจอดไกลแท้รถไฟจอดผู้
สาวนวลพาลุยเด้
ขี่เข้ามาในก็ได้อยู่แล้ว
มาสอง
มาฮอดนี่บ่
กะประมาณชั่วโมงหนึงแหละ
ได้แล้วสมมุติ
กินข้าวกินน้ำมาแล้วบ่เนี่ย
ไป 12 โมงเลย
ถ้าตะกี้อาคันบ่มาแล้วมาอุดหนุนซอย
กำลังมาสิมาฝากท้องน้ำเจ้า
นี่เด้นี่ข้าวขอยถือมานี่เด้
ฝากก็ฝากได้เนาะสามมุกเนาะนี่นะ
โอ้
มาเพื่อ
ใส่ถุงยางข้างแน่พุ่นน่ะ
โอ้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  ป้าข้าวเจ้าวะนี่
แม่นถือมาแต่บ้านโคกพู้น
เจ้ากินแล้ว ท่านได้กิน
กินแล้ว
กินแล้ว
บอกว่าท่านได้กินแล้วค่อย
เพราะว่าถือมาเพื่อแพร่แบบว่าแบบพี่น้องเฮาเพิ่นมานั่นเทื่อเพิ่นบ่ได้พกข้าวพกน้ำมาสินะ
โอ
บางทีสินะสบุญ
้ ฮะ
สมมุติเจ้าซื้อทอดไก่ข่อยก็แถมข้าวให้เจ้าอีก
โอ้
แบบข้าวบ่ได้ซื้อบ่
แบบนั้นว่าโอ้อันนี้น้องๆบ้านเฮาได้เนาะนางอันนั้นเพิ่นพี่น้องเอ้ยหมู่เดียวกันกับสาวมุกเพิ่นเพิ่นน่ะเปิดขายอยู่นี่มาเช่าบ่ โอ้ แพงอยู่บ่เช่าทีเพิ่นนี่6 ล้าน จักมื้อนี่
ตั้งแต่มื้อวันที่20สบุญเลย
วันที่ 20 ฮอดมื้อใดบัดนี้
ฮอดวันที่ ฮอด30
วันที่20โอ
พอดี10มื้อ้
6 ล้าน
ตอนนั้นสิขาย
ขายดีอยู่บ่ล่ะ เพิ่นขายแบบใดอันนี้
นี่ตามป้ายเลยตาม
อันนี้มันอยู่หลังห้านได้สิออกทางหน้าห้านก็เด้อจ้ะโอ้สาวนวลเจ้าบ่เอาจักปีกบ่
จักปีกจักงาบ่
ปีก
ตีนก็มีได้
โอ้ เบิ่ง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 มาพาพี่พาน้อง <coughs> ขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้อันนี้เพิ่นเอิ้นหยังนี่น้อง
ป้ายกันเด้อ
น้องบ่คืออ้าย
ฮะ
โอ้โอ้น้องโอ้โอ้โอ้สามอันสามอัน2,000โอ้20,000โอ้ยสาว โอ้โอ้โอ้โอ
20,000นะ
อันนี้ก้นอันนี้เนาะไม้ละ10,000แล้วก็มีปีกแล้วก็มีตีน้
้ โอ
กองละ10
สมุกเจ้ากินอยู่บ่ก้น
ข่อยจนเมื่อยกินแต่ตูด เดี๋ยวจะตีนแล้วยังบ่ได้
ฮะเอาวะ
เอาอยู่เขาจะเรียก
ว่าโอ้
เอาหมอแต่ว่าก็ไป
โอ้ โอ้อันนี้กองละ10บ่ โอ้ เอาซอง <coughs> โอ้ยขออนุญาตด้วยพี่น้องเอาซองกองไปสู้สาวมุกกินกันจักบาทเนาะ ไปนั่งแห่นอยู่พุ่นแหละ แม่ค้าก็งามงามพี่น้องเอ้ย ลูกหลานอยู่ในบ้านในเฮือนน่ะเนาะ เอาไปนั่งกินอยู่พุ่นแหละ สมุกเอ้ยเจ้าว่าอยากกินตีนเอาตีนไหน
เอา
เมาตีน
โอเคแค่ว่างพูดแหละเนาะนั่งกินน้ำกันพูดแหละโอ้
โอ้ยเขาลืมเซ็นจานให้เพิ่นเนาะ
มันยังอันนี้
ฮะ
เจ้าคือเอาน้อยแท้
บางคลามบ่
เอออันนี้เหรอ
บังเท่าไดอันนี้
มันนี่นะ
บางหาพัน
บางหาสบุญเลย้
โอ
เจ้าเบิ่งดิ เจ้า
คนบักใหญ่เอาบังน้อยๆ
เจ้าเบิ่งข่อยหอมมันก็
เบิ่งดูสีขาวหรือสีดำ
โอ้ยังอยู่สบุญเลย
ยังหอมอยู่
มันกระลามตั้งแต่มื้อวันที่เช้าพุ่นน่ะ
อันนี้
ดมมึงดูบูดดูว่าบูด
อุ้ย
ดีนะจะบอกห้านเนาะ
โอ
เด้อ้ บ่เป็น
ไว้ลืมจ่ายเงินเนาะใช้ได้เงินบาทนี่
อุ่นท้องอีกแล้วค่ะหมอไทย
แม่น
อ้าวเจ้าว่าอยากกินอันนั้นเนาะ เจ้าอยากแห่นเด้จ้ะ อุดหนุนน้องๆเพิ่น กินได้ไหมสาวนวล อะไรอะ
มาใบใหญ่ทอนอยู่บ่นี่เนาะ
โอ้ให้ซองซ่อนอีกตั้งหาก
เจ้าสิให้เบิดเลยฮะ
โอ
แค่ติ๊บบ่มีบ่ติ๊บเพิ่น
้
อ่
น่ะ
ติบวะ
า
ต้องเจ้าได้ติบนะ
ระวังมาเฮียลงเด้อ
เจ้านี่ โดยขอบใจขอบใจ ติบนี่ต้องเบ้าทาได้เพราะว่าเบ้าทาคือเสียได้จ้ะ เบิ่งดูฮะเบิ่งหุ่นห้อยนี่แบบ
คิดว่าอาเฮีย
ฮะ
คิดว่าอาเฮีย โอ้ย เฮียเลย
เออ
เฮียแล้ว
เออ
คือได
เราเฮียมาแล้ว
เจ้าอัน
ฮะ
คอยหาเงินกันเด้อ
ยังน้องว่ายังไม่ได้กิน
เนาะ
เอากลับมา
โอ้ย
อันนี้สิเอาเมื่อต้อนไผบางกะลาม
ตอนตู้แม่นี่สบุญเลย
โอ้เพิ่
เจ้าบ่ไปเลาะบ่
นสั่งบ่ว่าสิไปอยู่
ไป เอาเป็ดเด้อสบุญเด้อ
เป็ดอยู่ไสน่ะ
เพิ่นขังไว้
ไปซะไปเอาน้ำกันเพิ่นบ่ให้บ่
บ่ให้เด้อเพิ่นจะเอาได้เนาะ
ผู้ลูกค้าเพิ่นออกไปเลยขายดีเนาะห้านเพิ่นก็ได้ กินเด้อสมุกเด้อเจ้าว่าเจ้าอยากก็ซื้อล่ะ โดย
โอ้สมุกขอบใจหลายๆเด้
ฮะ โดยอ่ะกินแม่สะนวนกินน้ำกัน
อ
โดย ก้อยก็
ค่อยกินก็กินหลายเลย
ฮะ เจ้ากินทั้งกระดูกบ่
มารีวิวหันเราเองนะ กระดูกกระก้อนแล้ว
โหเจ้าของห้างเพิ่นว่า
บ่ เพิ่นว่าได้ใด
กรอบเบิดเสาสบุญเลย
อ่ะ โอ้
มา
แม่นยังน่ะ
โอ้บางคลิปอันเขาลุงเฮิมเพิ่น
โอ
เต้นรำกับ
้โอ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 ้ อ่ะเดี๋ยวเฮาสิพากันเลาะไปทางนั้นก่อนเด้อบัดนี้สามกเด้อ ฮะกินโลดกินน้ำกันแหละฮะ
ข้อยกินแล้ว
กินแล้วคือบ่เห็นย่ำจ้ะ
สมุกขอบใจหลายๆ
อมเอาบ่จัก
ซอยซื้อซอยมา
ซื้อซอยน้องเพิ่นอุดหนุนเพิ่นพี่น้องเอ้ย
หรือว่าเจ้าจะให้ข่อยเบิดนี่บ่
เอาโลดคันเจ้า
เมื่อตอนแม่เขา
อย่าว่าจังซั่นเด้ จะเอามันข่อยกับท่านได้กินสาวนวลกับท่านได้กิน
สาวนุ่นเราจะลองมึงดูเนาะ
ตกลงเนี่ยไรนี่ตกลงเอาเมื่อบ่
ฮะ
ตกลงเขาหิวเมื่อ
จังว่าฮะ นะพี่น้องเดี๋ยวสิพากันเลาะไปทักพุ่นกันเด้อวันนี้เด้อ สมกไปกันเด้อ <coughs> โดย ไปเดี๋ยวสิเลาะไปทางพุ่นก่อนบัดนี้ ไปสนวนเฮาหิวไปเลยบ่เฮา อ่ะสิเลาะไปก่อนป้า คันจ้องค่อย ป้าสนวนบังคลามผู้ โอ้โต
หลายเนาะ
บังเท่าใดเด้บังคลามนี่ โอ
8,000ก็มี 10,000ก็มี
้ โอ้เดี๋ยวผัดขามาก่อนจะไหนสิหิวนัก พาพี่พาน้องเลาะไปซะก่อน โอ้ สนวนเจ้าบ่ซื้อรองวะ
มีอยู่หลายอยู่สบุน
บ่โอ้เลาะไปพุ่นก่อนพี่น้องเอ้ย
นี่
เป็นเวลาดนนะที่เฮาบ่ได้ลงมา สิพาพี่พาน้องเลาะไปซะก่อน โอ้มันขายของ คนบ่หลายเนาะเพราะว่ามันยังเว้น มาฮอด ยังไง ว่าสิไปมุกดาหารบุญบ่ฮอดยอดบ่เกี่ยวก็ได้อยู่แต่สวรรณเขตพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ โดย เตอพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่ โควิดแล้ว ก็แต่โควิดแล้วเนาะแต่บุญก็10 ปีแล้วแหละลงมางานบุญแข่งเรือนี่ เด้อโอ้ พี่น้องเอ้ย หลายผู้หลายคน ถ้าใครอยากม่วนเพิ่นก็มาตอนกลางคืนเนาะมันสิมี นั่นพี่น้องเอ้ยอันนี้ตอนกลางเว้น คนสิบ่หลายคือกลางคืน ขายเสื้อขายผ้า ทั้งที่ขายของกินของอยู่ โอ้ พี่ เดี๋ยวลูกชิ้นพี่น้องอ๋อ โอ้ อาหารไทยนี่ โอ้
ใหญ่อยู่ว่าจะ
ยาก พี่ เดี๋ยวเราไปเบิ่งเรื่อยๆกัน นี่
บรรยากาศ
ผู้สาวขอได้
โดย
ประมาณอยู่ 2 โมงหรือ3 โมง
25,000 25,000เด้อขายเลยขายเลยเด้อ
ขายเสื้อขายเพ ขายเล่เพิ่นเนาะ
สบายดีเด้อ
แม่นไผนี่ป้า
โดย
พี่นางเฮา
เอื้อย
เพิ่นเฮ็ดเฮือนแล้วก็ไปน้ำเฮือนเลยนะ
โดยโดย
มันยังคือเสือเรืองพวดบ้านี่
โดยโดย
คิดว่ามาแต่วัดนะ
เยี่ยมบ่
เนาะเอ้ย
ขึ้นไปสิบ่ได้พอย
มาที่มาเห็นพี่
ได้อย่างแน่เด้เนาะ
ยังบ่ทันได้หยัง
บ่ได้พ่อกับ
ฮะได้ส่งนะโอ้
ชื่อไว้ก่อนนี่
ฮะ
ส่งอย่างน้อยคือน้อยใช่ป่ะนี่
ซื้อไปให้ไผนี่
ส่งมาฝากร้านนะ
โอ้โดยเนาะ
โดย
ป้าสาเฮา
เอาบ่ได้พ่อเพิ่นเป็น
หายสาบสูญนั่นนะ
เดือนเนาะ
บ่
มี
บ่ว่าเดี๋ยวหายสาบสูญ
โดย
ก็ยังหลายมืออยู่ข้าวยังบ่แล้ว
ยังสิไปอยู่บ่
เกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวก่อน
โอ
ที่เราหายสาบสูญไปยังเราเมื่อเกี่ยวเข่า
เกี่ยว้ข้าว
เกี่ยวข้าว
โดย
เกี่ยวข้าวยังสิ กลับมาอยู่บ่ โอ้โดย
เพิ่นมีคู่ ถิ่มทั้งน้องชายเลยนะ ไปเลยเพิ่นว่า
บ่ให้ทิ่ม
หายยังสิ
เอ
ดอก
กลับมาอยู่หรอวะ
้
จัก
โดย
เกี่ยวเข่าเนาะ
เกี่ยวข้าวแล้ว
ไปซาบ่ซาบัดนี้
ป้าซาเด้อสบายดีเนาะทางไอ้พุทธเพิ่นโดย โตผู้คน ขนาดท่านได้คำได้นี่ โอ้
เย็นๆเนาะ
โอ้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  อันนี้ก็พามารีวิวเบิ่งคนอัปเดตเบิ่งคนพี่น้องเอ้ย โต มานี่สาบุญกามาเลาะพี่ก็บ่มี บ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายหยังได้ผูกสินใหม่ป้าเด้อ สินใหม่มีแต่ผืนงามๆป้าเด้อพี่น้องเอ้ย
ตัวหนึ่ง 10,000 ส่งยีนตัวหนึ่ง 60,000 เสื้อนวม 45,000 เด้อ เลเดอร์เลเดอร์เสื้อส้มตัวหนึ่ง 10,000 ส่งยีนตัวหนึ่ง 60,000 เสื้อนวม 45,000 เด้อ
เสือพี่น้องเอ้ยป้า เด้อ มื้ออื่นเป็นมื้อสุดท้าย
เลเดอร์เลเดอร์เสื้อส้มตัวหนึ่ง 10,000 ส่งยีนตัวหนึ่ง 60,000 เสื้อนวม 45,000 เด้อ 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 เลเดอร์เลเดอร์เสื้อส้มตัวหนึ่ง 10,000 ส่งยีนตัวหนึ่ง
ลูกข่อยใส่เสื้อแขนยาว
60,000 เสื้อนวม40
มื้อนี้สะพุนสิพาลงมาแคมป์คลองพี่น้องเอ้ย ผู้พญานาคพี่น้อง โอ้ ผู้เล่ฟังมุกดาหารพี่น้องเนาะอยากไปก็บ่ได้ไป บ่มีโอกาส โอ้ พี่น้องเอ้ย เป็นบรรยากาศเนาะโอ้ น้ำแม่น้ำคลอง ผู้คนขายกระทงบะแรงก็คือลอยกระทง ไปสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งกัน บรรยากาศแม่น้ำคลอง พี่น้องเอ้ยฮะมาเบิ่งบรรยากาศแม่น้ำคลอง โอ้โต พุ่นเด้ สีไฟเพิ่นกำลังเอาเรือขึ้นไป
จังไดเนาะบัดนี้เข่งเฮือเนาะ
เป็นจังไดเด้สาวนวล
เนาะ
ป้าผู้เพียงน้ำขวางกั้นไว้ไปบ่ได้บาดนี้
เพิ่นเอาจริงเด้อบ่นี่คือว่าลองเบิ่งก่อน
บ่เพิ่นเอาขึ้นไปไว้ผู้
โอ้
โอ้พุ่นเด้ ผู้เลาะๆไปเบิ่งทางพุ่นก่อน พุ่นน่ะพี่น้องความสวยงามเนาะถ้ากลางคืนสิงามกว่านี้ อันนี้เป็นกลางเว้น สาวนวลเลาะไปทางพญานาคก่อน
ทองคูณอนุโมทนาบุญนำออกบุญเฮงบ้านทองคูณผมด้วยลูกหลานอุปโมทนา
เดี๋ยวพาพี่น้องเลาะไปทางพุ่นละพี่น้อง นี่ก็เป็น
ต่อยอดสร้างพญานาคพญานาคใหญ่เป็นปัจจัยอยู่ 70,000เนาะ
สบุญเคยมาพุ่นละพี่น้องเอ้ย10 ปีแล้วแหละเนาะ แต่ว่า
สาธุอยู่ดีมีแฮง
เวลาเพิ่นจัดงานก็แตกต่าง
เด้อ 50,000 เป็นสุขปีมาผูกแขนให้เท่าทองคูณบัดนี้
แต่ละปีก็บ่คือกัน พุ่นน่ะน้ำคลอง
ก็มาอุปโมทนามาจะได้ใหญ่มามีสติปัญญา
พี่น้องเอ้ย คนมานั่งฟังนั่นฟังนี่
เป็นที่พึ่งพาของพ่อของแม่ได้เด้อสาธุ
น้ำคลอง โอ้ นี่พี่น้องพญานาค เสียงมีเสียงเพลงเสียงลำ แม่น้ำคลอง
สาธุอนุโมทนาบุญนำแม่ออกญาติโยมหลังมาเทมานแม่ออกอย่างน้อนี่เนาะ แม่ออกขันคำอนุโมทนาบุญนำแม่ออกขันคำมาจากบ้านไหนก่อน บ้านดงหมังแง้วเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตมาอุปโมทนา เป็นปัจจัยอีก100,000 กีบพร้อมด้วยพ่อออกยังก่อน บอกเซินแมวคันคำบอกเซินบ้านดงหมังแง้วเมืองอุทุมพรพร้อมด้วยครอบครัวอุปโมทนาปิดยอดก่อสร้างพญานาคใหญ่อยู่100,000 กีบ100,000 กีบสาธุ เอาต้นญาติโยมจากผู้ว่า
เดี๋ยวเฮาสิพากันเลาะเบิ่งซะก่อนพี่น้องเดี๋ยวจังสิกลับมา
บ้านนาขี้เหล็กเมือง อุทุมพรปองสมเนึกบ้านนาขี้เหล็กเมืองอุทุมพรเหมือนกับมาอุปโมทนาต่อยอดสร้างพญานาคใหญ่เป็นปัจจัยอยู่50,000
ขอพรเนาะ ขอพรขอโชคขอลาภ
กีบ50,000 กีบสาธุเด้อขอให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนยิ่งๆขึ้นไปเด้อสาธุไม่ออกยังน้อนี่ แม่ออกลิ้นบ้านนาคู เมืองอุทุมพรเป็น เอาแหละคนนาคูแล้วเนาะแม่ออกลิ้นบ้านนาคูเมืองจำพรเป็นกมโอโปโมทนาต่อยอดสามพญานาคใหญ่อีก20,000
พี่น้อง
กีบสาธุสาธุ พญานาคที่แพ้กันอยู่นี่ยังว่าแพ้ยังแพ้ปิดยอดค่าสร้างเนาะที่ยังคงค้างอยู่20,000จาก1 ล้านบาทได้สร้างยังค้าง20,000อย่างนี้นะ
พี่น้องเอ้ย
เอาอนุโมทนาบุญนำคุณแม่นั่นนี่
พี่น้องเลาะไป เป็นคลองเนาะ
แม่ออกสวีวันบ้านโพนสว่างใจโมทนาปิดยอดก่อสร้างพญานาคใหญ่เป็นปัจจัยอยู่50,000
โอ้พี่น้อง
กีบ50,000 กีบสาธุ เพราะว่าอามาจำไว้1 ปี 20% ครบ 1 ปีแล้วสร้างจากออกพรรษานี่ยุติการก่อสร้างที่ยังคงค้างอยู่จาก
ติโตคักแน่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ก็พญานาค
200,000 เหลือ 20,000 เนาะ
อ่ะพี่น้องเนาะทางเฮาก็สิไป้โม
50,000 กีบอยู่ดีมีแฮงเด อเจ้าภาพเจ้าศรัทธา
ต่อยอดพญานาคคือเพิ่นว่าเนาะ พุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
คอนนี่
ป้าหลายผู้หลายคนเนาะ
อนุโมทนาบุญนำไม่ออกคอนนี่มาจาก อเมริกาคือกันเนาะ USA เพิ่นมาอุปโมทนาก่อยอดสร้างพญานาคใหญ่นี่100,000 กีบสาธุมาสิผู้แค่ไหนผู้มาแต่ทางไกลนี่ จะได้อยู่ดีมีแฮงเกิดวันหยังเกิดวันหยัง ผู้จัก โอ้จะคนเดี๋ยวฝ่ายพิเศษให้นี่ หาคน ได้ เอาใส่เอาฝ่ายมาเนี่ยจัก 10เซนสีละ2เซน
ป้าเตอพี่น้องเอ้ยเนาะ
สีละ2เซนออกมา โอ้มาหอดยอดถึงดีแล้วเพราะว่าสร้างพญานาคนี่
หืม
มูลค่าเฉพาะค่าสร้างอัน1 ล้านบาทใจกับโบต้องบทชัยพี่แล้วก็แล้วผู้หญิงผู้ข้างซ้ายผู้ชายผู้ข้างขวาเด้อให้เพิ่นผูกให้เพิ่นยมดี
นี่สบุญสิไป นั่นก่อนเด้อบัดนี้เด้อพี่น้องเอ้ย
เอาอาจารย์นำโชคผูกให้เพิ่นเด้ออาจารย์บุญตาอนุโมทนาข้าน้อยจะได้อ่านสื่อเจ้าภาพเจ้าศรัทธาที่เพิ่นมาต่อยอดยังหลายคู่หลายคนเนาะ โอ้ลูกหลานมาได้ไสนี่ฮะท้าวยังนี่ท้าวหรือนาง นางน้อย นางธิดาพรพร้อมด้วยครอบครัวมาจากบ้านทาโพ เพิ่นก็มาอุปโมทนาต่อยอดเป็นปัจจัยอยู่100,000 กีบเอาเป็นคนหูผู้ดีใหญ่มาเป็นที่เพิ่งพาของพ่อของแม่เสลียวสลาดเป็นลูกที่ดีเป็นเยาวชนที่ดีเป็นบุคลากรที่ดีของศาสตร์ศาสนาเด้อสาธุไอ้ฝ่ายสแกนหลายแล้วออกในเด้อมาจะออกให้จะออกให้เอาเส้นหนึ่งสองเส้นก็พอ แผนที่แจกกันผู้คนมาต่างประเทศเมื่อกี้นี่เป็นฝ่ายผู้แขนพิเศษเด้อเหตุขึ้นมาพิเศษท่านใครอยากได้ฝ่ายพิเศษเลยอยู่พุ่นเด้อไปบูชาเอาอันไม้เพิ่นมัดให้ประจำวันเกิดเกิดวันใดเอาสีนั่นเด้อ ทำนี่อันนี้นวหัดให้ทั่วไปลูกหลานมาในใครก็ได้เนาะท่านใครอยากได้ฝ่ายพิเศษ ไปบูชานั่นลงอักขระนะโมให้เรียบร้อยเด้อไปบูชาเอาน้ำเพิ่น อันนี้เอามือให้ลูกให้หลานผูกคอต่อแขนตัวเองก็ได้ให้ใครก็ได้ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเอาไปติดตัวไว้เด้อ เอาถูกสีเนาะเอา สาธุอยู่ดีมีแฮงเด้อ ใจยังผู้นี้บอกเอาผู้นี้ก่อน พามาบ้านโคกใหญ่เมือง
อุทุมพร
อุทุมพรมาอุปโมทนาต่อยอดปิดยอดก่อสร้างพญานาคใหญ่อีก 50,000 กีบสาธุ ฮะ แมวกันวิไล เมืองจำพรโมทนา สาธุอย่าเข้าไปเด้อแมวเด้ออ่านสื่อก่อน ฝากสื่อให้ปรากฏฝากยศให้ลือซาเอา หาให้พูดให้หมอ เดี๋ยว
ผูกไงคะน้อยนี่
เอาว่าซ้อซื้อไทยยังไงผมไม่ออกยังก่อนนี่
รัศมี
ไม่ออกรัศมีโมทนาต่อยอดอยู่20,000 กีบสาธุ
ปีนี้ก็ได้
บอกชื่อเพิ่นมาแต่บ้านบ่เจ้า ต้องเหมามาเลยหรอ
เรียบร้อยสานวน พี่น้องเลยนะ เอาบัดนี้
ก็ได้รางวัลอันดับหนึ่ง 2 ล้านกีบ
พี่น้องเนาะ ทางเฮาก็ได้พากันโมหรือว่าต่อยอด
มอบเกียรติยศโดยท่านเจ้าแขวงนะจ๊ะเนาะก็
ที่พญานาค
ขอแจ้งข่าวผู้ใหญ่พี่ให้เนาะ
เนาะ ตอนนี้เฮาก็
ทราบนะจ๊ะเนาะ
สิขึ้นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
กะส่วนท่านใดลงมาอยากบูชา องค์พญานาคามาแวะเอาอยู่ในซุ้มบูชา
นี่แหละพี่น้องเนาะ
องค์พญานาคาดอกไม้
ตัวสิ อันนี้ขึ้นมาทางเทิงพี่น้องเอ้ย
ป่าแดงเศรษฐี10,000จ้ะเนาะ
โอ้ โหนะ
กันบูชา
คักๆพี่น้องเอ้ย
คอนเซ็ปต์ขององค์พญานาคา30,000 กีบ 30,000 กีบเนาะจ้ะเนาะก็ขอโชคขอไซกับองค์พญานาคาจ้ะเนาะ
บ่เป็นหยัง พี่น้องอะ สำหรับคลิปนี้เนาะสบุญก็ขอบคุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดี
บ่โดนอีก2 ชั่วโมง
FC ทุกคน
ลานพญานาคา
<laughs> ที่ทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจน
ใหญ่ใส่สวยเตรียมจัดสถานที่ต้อน
โอ้บูน้องๆเพิ่นพากันนั่งกินข้าวบูสาวนวลเด้
มาแล้วว้าวมา
เด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปสะก่อนพ้อกันในคลิปหน้าขอบคุญขอบคุณไปเบิดสุขุสุขคนที่ติดตามรับชมคลิปของเฮาตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปสะก่อนพ้อกันในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสำบายดี สบายดีเบิดสุขุสุขคนเด้อ